นายอำนวย ดำประสงค์ เกิดเมื่อวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรของนายนาค ดำประสงค์ และนางไช้ ดำประสงค์ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 56 หมู่ 2 ตำบลคลองเส อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราช การศึกษาระดับสูงสุด การศึกษามหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยทักษิณ จังหวัดสงขลา วิชาเอกการบริหารการศึกษา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานดีเด่นที่ภาคภูมิใจ ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ สถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช 2558 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2530 ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2552 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอกขวัญ วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 34 ปี 8 เดือน
นางสุภาพรแก้วคง เกิดเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรของนายทัว วิทยาปรีชากุล และนางเชื่อม วิทยาปรีชากุล อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 100 หมู่ 8 ตำบลคลองศรี อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราช การศึกษาระดับสูงสุด ครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช วิชาเอกการประถมศึกษา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานดีเด่นที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และสอนหนังสือนักเรียนชั้นป.1 ให้อ่านหนังสือออก ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2525 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูโรงเรียนบ้านปลายเส วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 39 ปี นางจินตนาทิพย์ดี เกิดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 เป็นบุตรของนายแอบชูมณี และนางสงวนชูมณี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 64/1 หมู่ 4 ตำบลคลองเส อำเภอถ้ำพนรา จังหวัดนครศรีธรรมราช การศึกษาระดับสูงสุด ครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช วิชาเอก เกษตรศาสตร์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานดีเด่นที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านปลายเส วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 37 ปี 4 เดือน นางนิตยาพรหมรักษา เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรของนายจำนงเนตรเจริญ และนางชะอ้อนเนตรเจริญ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 69 หมู่ที่ 8 ตำบลถ้ำพนรา อำเภอถ้ำพนรา จังหวัดนครศรีธรรมราช การศึกษาระดับสูงสุด ครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี วิชาเอกภาษาอังกฤษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานดีเด่นที่ภาคภูมิใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นครูดีศรีถ้ำพนรา สายครูผู้สอนดีเด่น ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านนาพา วิทยฐานะ ครูชำนาญการ รวมอายุราชการ 37 ปี 4 เดือน นางทิพวรรณเสนา เกิดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 เป็นบุตรของนายช่องคำแหง และนางพลอยคำแหง อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 82 หมู่ที่ 2 ตำบลถ้ำพนรา อำเภอถ้ำพนรา จังหวัดนครศรีธรรมราช การศึกษาระดับสูงสุด ครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี วิชาเอก คหกรรมศาสตร์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานเด่นที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัล100,000ครูดี ประจำปีพุทธศักราช 2556 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2538 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านเกาะขวัญ วิทยาฐานะครูชำนาญการ รวมอายุราชการ 26 ปี 4 เดือน นางสาวชัญญาแก้วงาม เกิดเมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรของนายเสริมแก้วงาม และนางอ่ำแก้วงาม อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 187 หมู่ที่ 3 ตำบลคลองเส อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราช การศึกษาระดับสูงสุด ครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี วิชาเอก การประถมศึกษา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ผลงานดีเด่นที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูสอนดีเด่น ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนวัดมุขทาราม วิทยาฐานะครูชำนาญการ รวมอายุราชการ 24 ปี 7 เดือน
นายปรีชา ศรีการ เกิดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรของนายมนัส ศรีการ และนางอำนวย ศรีการ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 203 หมู่ 7 ตำบลดุสิต อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราช การศึกษาระดับสูงสุด ศึกษาศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วิชาเอกประถมศึกษา ผลงานดีเด่นที่ภาคภูมิใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นนักการดีเด่น ปฏิบัติหน้าที่ครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูพี่เลี้ยง โรงเรียนบ้านพลุวง อายุการทำงาน 30 ปี 1 เดือน